คนที่มีปัญหาตีเหล็กไม่แม่นลูกนะครับ หรืออาจจะใช้กับหัวไม้ได้เหมือนกันนะครับ ก็คือเรื่องของมุมข้อมือนะครับ คนที่ตีไม่ค่อยแม่นลูกนะครับ จะมีการขว้างข้อมือออกมาค่อนข้างไวนะครับ ตอน start downswing นะครับ เดี๋ยววันนี้มีท่าฝึกง่ายๆครับ เดี๋ยวผมจะลองตีแบบที่จะไม่ค่อยแม่นลูกให้ดูก่อนนะครับ ก็คือจะมีการขึ้นไม้ไปปุ๊บเนี่ย downswing ลงมาก็คือมีการขว้างข้อมือออกมาตั้งแต่ช่วง top swing แบบนี้เลยนะครับ เวลาเข้ามาตีเนี่ยก็จะตีเข้าไปโดนไม่ค่อยเต็มนะครับ อาจจะมีอาการตีทุบพื้นได้ค่อนข้างง่ายด้วยนะครับโอเคครับสำหรับอาการนี้นะครับ เราก็จะมีท่าซ้อมที่มันเป็น step ก่อนนะครับ จะให้เริ่มต้นง่าย ๆ ก็คือจาก set up ปุ๊บขึ้นไป top swing แล้วค้างไว้ก่อนนะครับ ช่วงของข้อมือและแขนขวาที่ยังงออยู่นะครับ ก็คืออยากให้งอค้างไว้เลย แล้วบิดสะโพกลงมานะครับ ให้ก้านตั้งไว้แบบนี้นะครับ ผมไม่อยากให้สะบัดข้อมือและแขนตึงออกมาแบบนี้นะครับ ตั้งแขนขวาและมุมข้อมือบิดสะโพกลงมาให้ได้ท่านี้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วขึ้นไปอีกทีหนึ่งนะครับ พอได้ท่านี้ปุ๊บแล้วตีปุ๊บ <coughs> ซ้อมเป็นจังหวะแบบนี้นะครับ จะทำให้เรามีสมาธิกับการ downswing มากขึ้นนะครับ ดีกว่าการตีพยายามตีเป็นจังหวะเดียวนะครับ เพราะว่าพอพยายามตีเป็นจังหวะเดียวเนี่ยบางทีข้อมืออาจจะยังสะบัดออกมาอยู่นะครับ เราก็จะซ้อมเป็นจังหวะนะครับ ไล่จังหวะไปก่อนนะครับ ขึ้นสุดปุ๊บ บิดสะโพกลงมานะครับ แขนขวางออยู่ข้อมือตั้งไม้ไว้นะครับ ขึ้นแล้วตีนะครับ ซ้อมแบบนี้นะครับ จะทำให้เราเริ่มคุมข้อมือได้มากขึ้นนะครับ ก็จะได้ความรู้สึกในการ start downswing โดยช่วงล่างนะครับ เป็นการบิดสะโพกลงมาก่อนตั้งแขนและข้อมือไว้นะครับ ขึ้นไปอีกทีแล้วก็บิดตีนะครับ